สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาบริษัท Top Up Tourist นะคะ เป็นคฤหาสน์ห้าร้อย ล้านนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะทำไมบริษัทนี้ต้องสร้างคฤหาสน์ถึง ห้าร้อย ล้านนะคะ ก่อนเข้าเราก็ไปตรวจ เอ ที เค กันก่อนเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัย ค่ะแล้วเราก็เข้ามาถึงคฤหาสน์ Top Up Tourist นะคะ เป็นคฤหาสน์ที่ตกแต่งรวมและมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านนะคะ ที่ทำไมต้องบริษัทต้องสร้างขนาดนี้นะคะ ก็หนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ ว่าบริษัทเรามั่นคงนะคะ และบริษัทเราเปิดมาแล้ว สิบ ปีนะคะ เปิดมาแล้วถึง สิบ ปีนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะสมาชิกของเรามากันเยอะมากๆเลยนะคะเต็มเลยทำไมธุรกิจของเราถึงเติบโตนะคะ เพราะเป็นธุรกิจที่ธรรมชาติมากๆค่ะ ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้านะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนะคะ ธุรกิจของเราอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินเติมค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีเงิน refund กลับมาแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเรา เพราะว่าอะไรคะทำไมถึงเติบโตขนาดนี้ ทุกคนต้องใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ไม่มีใครเลยที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วเราได้ใช้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เลยทำให้ธุรกิจของเราเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ประหยัดใช้ดีแถมสร้างรายได้ โปรอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ใช้โทรฟรีได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกเครือข่ายเลยนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะคะ เพียงปีละเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตกเฉลี่ยแล้วเดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ เลยทำให้ธุรกิจเราเติบโตมากๆ เพราะว่าอะไรคะ บอกต่อได้เงินด้วยนะคะ บอกต่อได้เงินสร้างธุรกิจให้กับสมาชิกได้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จริงๆแล้วก็จะเป็นโซนห้องอาหารนะคะ จริงๆแล้วคือทำสำหรับห้องอาหารนะคะ แต่ว่าไม่มีใครกล้ามาทานค่ะ เพราะว่าสวยเกินนะคะ ก็ทำเป็นห้องประชุมนะคะ อันนี้ดูนะคะหรูหรามากๆนะคะ เป็นห้องประชุม ห้องประชุมย่อยๆเราจะมีเยอะนะคะ เพราะว่าจะมีหลายทีมเวลาที่ประชุมกันเสร็จนะคะ ก็มามาคุยงานกันนะคะ
ใช่
นี่นะคะอ่าดูเข็มเกียรติยศ เรามีทั้งเงินนะคะ แล้วก็เข็มเกียรติยศ มีตำแหน่งให้กับผู้ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ใหญ่ของบริษัท Topup2Rich นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะบันไดอะไรนะพรมแดงนะคะ บันไดพรมแดงนะคะสวยมากๆเลย
พรมแดงนะครับ
ตกแต่งอย่างหรูหราอลังการนะคะ มาดูห้องต่อไปได้เลยนะคะ มีลิฟต์ด้วยนะคะ เห็นไหมบริษัทเรามีลิฟต์ด้วย
จะมึนๆหัวนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นห้อง meeting อีกห้องหนึ่งของเรานะคะ บริษัท Topup2Rich นะคะ นี่เลยค่ะหรูหราอลังการมากๆนะคะ นี่นะคะพาผู้มุ่งหวังนะคะ มาชมห้องแล้วก็มาคุยธุรกิจกันในห้องนี้ด้วยก็ได้นะคะโคมไฟแล้วก็เก้าอี้โซฟาจะแตกอย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยบริษัท Topup2Rich ค่ะ เป็นห้องใต้ดินนะคะ เป็นห้องคาราโอเกะห้องสังสรรค์ของเรานะคะ มาดูนะคะ ท่านประธานเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ ก็จะมีห้องไว้สำหรับจัดกิจกรรมนะคะ ทานอาหารนะคะ เวลาที่จะปาร์ตี้อะไรนะคะ ก็จะเป็นห้องนี้เลยนะคะ ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ บริษัทของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องฟิตเนสค่ะ
สวย
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนนะคะ จะเป็นห้องฟิตเนสแล้วก็ห้องนอนนะคะ เดินพรมแดงขึ้นไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ห้องฟิตเนส
ห้องฟิตเนสนะครับ
ก็จะ อย่างนี้นะคะ จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกเข้าห้องประชุมกันอยู่นะ
ห้องฟิตเนสนะครับ มีลิฟต์นะครับ
มีลิฟต์ด้วยนะคะ บริษัทเราดูโคมไฟนะคะ ดูดูโคมไฟ
ดูราคาเอาครับ <laughs> ไป
ไปชั้นไหนก่อนดี
ไปชั้นบนสุด
ชั้นบนสุดนะคะ ไปชั้นบนสุดกันก่อน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดาดฟ้านะคะเวลามีงานนะคะเวลามีงานมีอะไรก็จะมาจัดบนดาดฟ้าแล้ว
หญ้าเพิ่งปูใหม่เลย
ค่ะ ต่อไปเราก็จะลงไปชั้นล่างนะคะ ชั้นนี้ก็คือยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสมาชิกยังไม่ได้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหลังจากที่ฟังบรรยายธุรกิจจบนะคะ เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างก่อนนะคะ
ชั้นสามนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะคะ คือจะมีหลายห้องมากๆ ค่ะ อันนี้เราก็มาถึงชั้นสามแล้วนะคะ เดี๋ยวไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ก่อนเลยนะคะ มาเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปด้านล่างนะคะ ไปชมว่าคฤหาสน์ของเราเป็นยังไงนะคะ ดู
สวยงามครับ เดินลงไปครับ กระได
ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะโซนชั้นสองนะคะ จะมีที่ meeting เห็นไหมคะเยอะมากนะคะสำหรับสมาชิกนะคะมานั่งบีฟงานนะคะ หลายมุมเลยนะคะ นี่จะได้มีพื้นที่นั่งกันนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมข้างนอกกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สมาชิกจอดรถกันเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกลางใจใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ อยู่ที่ช่องนนทรีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละมุมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำนะคะ ท่านใดที่พาลูกพาหลานมานะคะ แล้วไม่ได้ขึ้นฟังบรรยายนะคะ ก็สามารถที่จะ เอาชุดว่ายน้ำมาได้นะคะ มาเล่นตรงนี้นะคะ รอนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ เห็นไหมคะบริษัทของเรานะคะอบอุ่นมากๆเลยค่ะ นึกถึงสมาชิกตลอดนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็ตึกนี้นะคะ ก็จะเป็นตึกที่สำหรับผู้นำที่มีตำแหน่งนะคะ ที่แบบว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถที่จะมาพักได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ เป็นยังไงคะ บริษัททำเราทำเพื่อสมาชิกเยอะมากๆเลย แล้วก็ไม่เพียงพอแน่นอนนะคะ เพราะว่าตึกนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีแค่ สิบเอ็ด ห้องนะคะ ทางบริษัทก็เลยได้ทำเพิ่มนะคะ เป็นโรงแรมของ Top Up Tourist นะคะ อยู่มุมนู้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ที่บริษัท Top Up Tourist สร้างขึ้นมานะคะ โรงแรมระดับ ห้า ดาวนะคะ แต่ว่าราคาหลักร้อยนะคะ เพื่อที่จะให้สมาชิกทุกคนนะคะ ที่มาจากต่างจังหวัดได้พักกันนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ ห้องนะคะ สิบสี่ ห้อง แล้วก็จะมีทั้งสนามไดกอล์ฟด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห้องประชุมที่สามารถจุคนได้ถึง สามร้อย คน แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกำลังทำอยู่นะคะ เพื่อสมาชิกของเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของห้องประชุมนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นเลยนะคะ นี่นะคะ มีหลายห้องมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จกันนะคะ อันนี้นะคะจะตำแหน่ง Ruby นะคะ ผู้ที่มีรายได้ หนึ่งแสนบาทนะคะ เดือนใดเดือนหนึ่งก็ได้ขึ้นตำแหน่ง Ruby แล้วนะคะ แล้วก็ Pearl นะคะ หนึ่งแสนติดต่อกันสามเดือน Emerald หนึ่งแสนติดต่อกันหกเดือนนะคะ เห็นไหมคะ มีผู้ประสบความสำเร็จเยอะมากนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ มาดูนะคะ อันนี้ Jade นะคะ ผู้ที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ขึ้นไปเดือนใดเดือนหนึ่งก็ได้นะคะ นี่เลยจริงๆแล้วจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ารูปอาจจะยังเอามาติดไม่ครบทุกคนนะคะ มาดูอีกนะคะ มุมนี้นะคะจะเป็น Sapphire นะคะ ผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปเดือนใดเดือนหนึ่งนะคะ เยอะมากๆนะคะ บอร์ดผู้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะธุรกิจของเรานะคะ ทำง่ายนะคะ อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ นี่เลยจ้า Blue Diamond มีสองท่านนะคะ ผู้ที่มี Emerald ซ้ายและขวานะคะสองคนนะคะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็น Blue Diamond นะคะ ตอนนี้ก็มีสองคนแล้วนะคะ ที่ได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง Blue Diamond นะคะ แล้วก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะพามาในห้องประชุมนะคะ แต่ว่าเราจะพูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ว่ามีคนมาฟังบรรยายแผนธุรกิจเยอะไหมนะคะ วันนี้
แล้วครับ เราเปลี่ยนมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราไม่สามารถจะเปลี่ยนระบบได้ เราก็อยู่เพราะโอกาสที่จะไปเปลี่ยนมันเยอะนะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ Top Up ทุนเราคิด เราคิดตรงข้ามกับแนวคิดแบบทุนนิยม
บริษัทของเราอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดไหนก็ตามที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาฟังบรรยายแผนธุรกิจแบบฟรีๆกันเลยนะคะ สนใจก็ทำไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่มีการผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ เราจะส่งคลิปวิดีโอให้ศึกษาเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็ท่านใดที่พร้อมที่จะเข้ามาบริษัทก็สามารถที่จะเข้ามาได้ หรือท่านใดที่ไม่พร้อมเข้าบริษัทแต่อยากทำธุรกิจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะธุรกิจของเราทำได้ทั้งแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์นะคะ มีการสอนงานออนไลน์ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทมาได้เลยจ้า